ขอบพระคุณค่ะ ถ้าสมมติเราจะดำเนินชีวิตตามแบบโลกนิยม เช่นขณะนี้กำลังนิยมลัทธิการเมืองใด เราก็นิยมตามจะถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า
ก็ตะกี้ก็พูดมาแล้ว ว่าด้วยดีว่ามัน ถูกหรือผิดมันอยู่ที่ว่ามันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ เราอย่าเห่อตามตามเขาเร็วนัก ผิดเดี๋ยวไม่รู้ ต้องพิจารณาดูให้ดี แต่มันก็อาจจะยาก เพราะเรื่องนี้มันสลับซับซ้อนถ้าขึ้นชื่อว่าอุดมคติการเมืองแล้วก็สลับซับซ้อนเพราะมันเป็น สิ่งที่เจืออยู่ด้วยความหลอกลวง มันพูดไม่ได้อะที่เราจะไปเห่อตาม ไปเยื่อไปนิยมมาที่เขากำลังนิยมกันอยู่จะถูกหรือไม่ถูกมันแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นมันถูกหรือไม่ถูก น่าจะตอบได้ยังไงในเมื่อเดี๋ยวนี้เวลานี้มันมีอุดมคติการเมืองหลายแบบ ที่ต่างฝ่ายต่างนิยมต่างฝ่ายต่างนิยมก็เลยตอบไม่ถูก ตอบได้จะเป็นกลางๆว่าสิ่งนั้นมันประกอบไปด้วยธรรม ระบอบนั่นแหละมันจะใช้ได้หรือถูก
แล้วถ้า